เรื่องนี้ครับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยนะครับว่าวันนี้ฮะองค์การคลังสินค้าจะเปิดให้คนสนใจในการประมูลข้าวในโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนะครับยื่นซองขอตรวจสอบคุณสมบัติของ ตัวผู้ยื่นก่อนผู้ที่จะประมูลก่อนนะครับซึ่งจะติดตามว่าได้รับความสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับยืนยันว่าข้าว10 ปีล็อตเนี่ยมีคุณภาพกินได้ทุกประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศเจริญแล้วหรือประเทศกำลังพัฒนานะครับคิดว่าได้พูดคุยถึงสิ่งดังกล่าวไปมากพอสมควรแล้วนะครับ สำหรับการประมูลครับหากเชื่อมั่นในสิ่งต่างๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเชื่อว่าวันนี้จะมีคนมาประมูลแต่หากไม่มีก็อาจจะขยายเวลาออกไปเพื่อทำความเข้าใจให้มากขึ้นหรือหากมีผู้ประมูลน้อยรายหรือว่า1รายเนี่ยก็จะต้องมาดูข้อกฎหมายว่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งก็มีหลายวิธีซึ่งตรงนี้คณะกรรมการมีราคากลางทุกขั้นตอนโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้นะครับฟังเสียงหน่อยครับ
ถ้าเป็นรายเดียวก็อาจจะต้องเปิดซองแล้วก็เจรจาต่อรองกันนะครับ เพราะว่าทางคณะกรรมการที่เราตั้งไปเนี่ยเขาก็มีราคากลางอยู่ในใจว่าข้าวในคุณภาพแบบนี้สมควรจะเป็นเท่าไหร่ในยิ่งโดยเฉพาะในภาวะที่ข้าวมีราคาสูงขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้อง มีราคาอาจจะสูงขึ้นอีกนะครับหรือเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ขอดูวันที่ปิดซองประมูลแล้วก็เปิดนะครับ